สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับเป็ดรุ่งทิวาเศรษฐีอดีตผู้จัดการเคเบิลทีวีค่ะ
เพชรรัตน์เกริงศรีวัฒนธรรมอำเภอเมืองสิงห์บุรีค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนค่ะเดินทางมาที่ Wat Pranon Chaksi วรวิหารนะคะ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงของจังหวัดสิงห์บุรี มีพระราชกิติเมธีเป็นเจ้าอาวาส Wat Pranon Chaksi และเป็นเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
สถานที่ข้างหลังนี้นะคะเป็นศาลาพลังทิพย์ซึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะคะ
ค่ะบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ มีอาคารเรือนไทยสวยงามบรรยากาศเขียวขจี ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมากมายทีเดียวนะคะ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมอย่างมากเลยนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้ที่เราเดินทางกันมาเพื่อที่จะสัมภาษณ์ท่านเจ้าอาวาส Wat Pranon Chaksi วรวิหารกับโครงการดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ คือโครงการส่งเสริมสวัสดิการข้าราชการตำรวจสิงห์บุรี ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาส เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ค่ะ
ค่ะโครงการนี้ได้ดำริขึ้นโดยความคิดของท่านพระราชกิติเมธีเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีนะคะเจ้าอาวาส Wat Pranon Chaksi ซึ่งอยากจะส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการตำรวจนะคะ ได้เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเข้มแข็งนะคะแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับตำรวจและประชาชนทั่วไปในชุมชนของตนเองได้ค่ะ
ค่ะงั้นเราจะไปพบกับท่านเจ้าวาด Wat Pranon Chaksi วรวิหาร ซึ่งท่านรอที่จะให้รายละเอียดต่างๆแล้วนะคะ
เจริญพร
กราบนมัสการอีกครั้งเจ้าค่ะ เอ่อ ที่มาของโครงการปฏิบัติธรรมของข้าราชการตำรวจจังหวัดสิงห์บุรีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลค่ะมีที่มาเป็นอย่างไรบ้างคะ
มีที่มาก็เนื่องจากว่ามีเคยมีข้าราชการตำรวจเขามาขอคำปรึกษา ก็ได้สร้างวัตถุมงคล เพื่อจะ เอ่อเอาเป็นทุนสวัสดิการตำรวจ แต่เดิมทีเดียวก็เคยรู้ข้อมูลของตำรวจมาบ้างแล้วนะว่า ข้าราชการตำรวจเป็นข้าราชการที่ทำหนักแต่ว่าจะพูดว่าเงินเดือนน้อยไง และภาระสำคัญของตำรวจคือว่า อุปกรณ์บางอย่างเนี่ย ต้องต้องต้อง ใช้จ่ายขวนขวายเอง บางครั้งเครื่องแต่งตัวแม้แต่ว่าพวกอาวุธปืน วิทยุ หรือแม้แต่กุญแจมือบางครั้งลูกปืน หรือว่าแม้แต่ว่าค่าน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยก็บอกว่ามันมันมันมีส่วนนี้อยู่
ค่ะ
เพราะว่าทางทางงบประมาณทาง รัฐบาลเนี่ยไม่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 พอ นะบางบางครั้งของของที่มีอยู่เนี่ยอาจจะของไม่ทันสมัย
ค่ะ
ตรงตรงนี้เป็นส่วน
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งข้าราชการตำรวจเนี่ย ชั้นผู้น้อยเริ่มต้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะจะต้อง อาศัยตัวเองมาก
ค่ะ
บางครั้งเป็นบาง เป็น ตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยตั้งแต่เริ่มไป เนี่ยคือมีปัญหา
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าตำรวจเนี่ยมันเป็นบุคลากรที่ดูแลเราใกล้ตัวเป็นมิตรใกล้ตัวว่างั้นเถอะ
ค่ะ
เป็นมิตรใกล้ตัวมากเพราะว่าลูกหลานเรานี่ ที่ มีปัญหามากเนื่องจากว่าตำรวจกำลังไม่พอ หรือแม้กำลังไม่พอต้องตำรวจไม่อาจจะไม่พร้อมไม่พร้อมเรื่องอาจจะเป็นภาระทางครอบครัวบ้างเราต้องเห็นใจกันระบบมนุษย์ความเป็นอยู่เนี่ย
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราไม่พร้อม มันก็ จะทำงานให้สังคมยากคนที่จะทำงานให้สังคมได้ต้องพร้อม
ค่ะ
ถ้าเราจะทำงานในสังคมแต่ในครอบครัวเรา จะลูกบ้างภรรยาบ้างหรือ ทางครอบครัว มีปัญหา มันก็ทำให้กำลังใจคนอยากจะทำดีแต่ว่ากำลังใจไม่มีมันก็ในตรงนี้สำคัญ
ค่ะ และโครงการนี้ค่ะ
ก็
เอ่อ จะจัดอบรมขึ้นที่ไหนอย่างไรคะ
เรามีมีสำนักที่คิดว่าพร้อม
ค่ะ
ในการที่จะช่วยส่งเสริมโครงการนี้ แล้วก็มีมีวัดเขาเรียกว่าอาจจะเป็นพันธมิตรกันนะเห็นดีเห็นชอบกับโครงการนี้ยินดีอบรมให้
ค่ะ
ก็มีมองมองมีมีจุดอยู่สองสามแห่ง ครั้งแรกนี่ก็อาจจะแพร่แสงเทียนซึ่งเป็น สำนักที่ค่อนข้างปฏิบัติเข้มข้น
ค่ะ
ซึ่งในสถานที่นั้นบุคคลพร้อมสถานที่พร้อมบุคคลพร้อมต่างๆเขา พร้อมนี่คือว่าหมายถึงว่า สถานที่ดีแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าสำคัญคือบุคคล
บุคคล แล้วก็ตำรวจที่เข้าร่วมโครงการ ในครั้งนี้ค่ะ ในสิงห์บุรีได้จาก หน่วยงานไหนบ้างคะ หรือว่าทุกๆอำเภอเลยคะ
เรามีโครงการทุกอำเภอในจังหวัดสิงห์บุรี
ค่ะ ค่ะ
ก็ตั้งตั้งตั้งเป้าไว้ว่าจังหวัดสิงห์บุรีเรามีหกอำเภอ
ค่ะ
เราก็จะนำร่องลองนำร่องอำเภอละห้านาย
อำเภอละห้านาย
ก็สามสิบนาย
สามสิบนายก่อนใช่ไหมคะ
แต่เราเราจะอบรมครั้งละสิบนาย
ค่ะ และโครงการนี้ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสิงห์บุรี และก็ในภาคของ เอ่อ ราชการสนับสนุนส่งเสริมดีไหมคะ
ท่านผู้ว่าท่านผู้บังคับการท่านเห็นดีมาก ท่านท่านก็ ยินดีสนับสนุนแล้วก็ข้าราชการตำรวจหลายๆท่านก็ยินดีนะ
ค่ะ
รู้สึกท่านก็เขาก็ยินดีจะจะเข้าโครงการนี้เพราะว่าถือว่าเป็นโอกาสที่จะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ในวโรโอกาสมหามงคลสมัยด้วยเฉลิมแปดสิบสี่ปีใช่
ครบรอบแปดสิบสี่ปีใช่ไหมคะอืม
ใช่ไหม
แล้วก็เริ่มอบรมตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่คะ
ในโครงการก็จะเริ่มอบรมตั้งแต่วันที่ วันที่หนึ่ง พฤศจิกายน
ค่ะ
ถึงวันที่สิบรุ่นหนึ่ง
รุ่นที่หนึ่ง
รุ่นที่หนึ่ง
เป็นรุ่นนำร่อง
รุ่นนำร่อง
อื
รุ่นพิเศษเลย
ม ทำไมทำไมท่าน เจ้าคณะจังหวัดถึงคิดจะนำร่องด้วยตำรวจคะ
เพราะว่าสังคมจริงๆเราต้องยอมรับนะตำรวจก็บอกเบื้องต้นแล้วว่าเป็นมิตรใกล้ตัวเราจะดูลูกแลลูกแลลูกหลานเราทรัพย์สมบัติของเราความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินนี้ตำรวจ
ก็เรียกว่าสร้างบุคลากรที่ดีใช่ไหมคะ
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
อืมผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ต้องเข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์คนจะพิทักษ์สันติราษฎร์ได้สันติคือความสงบ
ค่ะ
ถ้าถ้าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะสงบอ่ะมันก็ไม่ลำบาก
ค่ะ
เราก็ต้องช่วยให้กำลังใจก็เรียกว่าให้กำลังใจคนดีส่งเสริมคนดีเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ย หรือว่าไม่ใช่ปัจจุบันนึแม้แต่ ที่ผ่านๆมาหรือว่าอาจจะในอนาคต ตำรวจค่อนข้างตกเป็นจำเลยของสังคม
ค่ะท่านคะแล้วก็ตำรวจทุกๆอำเภอเนี่ยนะคะส่งเข้ามาเข้ารับการอบรมเนี่ยคิดว่าเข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 ้ารับการอบรมแล้วเขาจะได้อะไรบ้างคะ
โอ้โหมันได้ชีวิตใหม่
ได้ชีวิตใหม่ค่ะ
แน่นอน
ค่ะ
เพราะธรรมโมกุโลกปตนาตตถาลิธาลีผู้ประพฤติธรรมไม่ตกต่ำผู้ปฏิบัติธรรมไม่ไปสู่ที่ต่ำ แน่นอน
ค่ะเรียกว่าได้เป็นคุณพ่อคนใหม่ของครอบครัวได้เป็นสามีคนใหม่ของภรรยาที่รักเรียกว่าจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นเลยใช่ไหมคะ
แล้วยิ่งกว่านั้นมันเราเราจะได้เรื่องมิตรใกล้ตัวเรามิตรใกล้ตัวในสังคมใกล้ตัวจะดูแล
ค่ะ ค่ะ
ลูกหลานเราทรัพย์สินเราแม้ชีวิตของพวกเรานี่แหละ
ค่ะ
สำคัญมาก
ค่ะ
ได้
ท้ายนี้ท่านมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่รับชมผ่านรายการ ทางนี้บ้างคะ
อาตมาอยากให้ทุกคนให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องใกล้ตัว นะต้องต้องให้ให้กำลังใจกับตำรวจ แล้วก็ต้องสนับสนุนดูแลให้ความพร้อมเขาให้มาก เพราะว่า ตำรวจอาจจะถูกทอดทิ้งเราต้องยอมรับ
ค่ะ
นะถูกทอดทิ้งในสังคมพอเราผู้ที่มีเขาเรียกว่ามี กำลังที่จะช่วยเหลือได้ควรช่วยกัน
ค่ะ
แล้วเราก็เราก็ไม่ได้ช่วยช่วยโดยที่ไม่มีหลักการเราก็แสดงความเป็นกัลยาณมิตรคิดเป็นมิตรให้
ค่ะ
ให้หนึ่งให้กำลังใจแล้วก็ให้ ให้ให้ปัจจัยให้ปัจจัยเพื่อให้กำลังใจกัน
ค่ะ
แล้วสำคัญให้ธรรมะ
อื
สิ่งสำคัญต้องให้ธรรมะให้ได้ให้หลัก
ม ค่ะ
เป็นเป็นกัลยาณมิตรกัน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าให้ให้โดยไม่มีเป้าหมายแต่ว่าเราจะให้ให้คุณเลือกที่คุณจะเข้ามานี่คุณต้องเริ่มชีวิตใหม่คุณต้องมีหลักธรรมกลับไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นมิตรกับตัวเองได้เป็นมิตรกับตัวเองได้รักษาตัวเองได้รักษาครอบครัวได้ก็จะต้องมารักษาสังคมได้แน่นอนตรงนี้มั่นใจอย่างนั้น
อื ม เรียกว่าเป็นโครงการที่ดีมาก ๆเลยนะคะ
อืม ก็ตั้งใจทำนะเนี่ย
ค่ะตั้งใจทำ
ต้องขอต้องขอต้องอนุโมทนาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีด้วยและท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสิงห์บุรีด้วยที่ท่านให้โอกาส
ค่ะ
คุณผู้ชมคะคงทราบรายละเอียดได้ดีทีเดียวนะคะ จากคำสัมภาษณ์ของพระราชกิติเมธีค่ะ เจ้าวาด Wat Pranon Chaksi วรวิหาร เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี ถึงโครงการส่งเสริมสวัสดิการข้าราชการตำรวจนะคะ ในจังหวัดสิงห์บุรีเพื่อปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว